บวกกันแบบนี้ครับแล้ว XD จะโดนมาสักก่อนนะ
แบรี่มาอีพีได้แบรี่
มีโอกาสได้ refight ก่อนเพื่อนด้วยนะครับสลับ
แบรี่มาโซมาอีพีแบรี่
XD ครับ
ไอ้เกมแพ้ต้องการแน่ๆหน่อยขึ้นไปเติมกลาง
โอ้รีซอร์เข้ามาใน fight ก็โดนยิงเหมือนกันครับ
โอ้โห
เติมกลางแน่ๆหน่อยไอ้บูแบรี่
ไฟไม่สวยเลยนะว่าวนี่ไม่ใช่ภาพที่ดีเลยนะ
มาช่วยเล่นหลังบ้านหน่อย
สำหรับทาง XD ครับแต่ว่าลงมาช้าแบบนี้อาจจะได้เปรียบหรือเปล่าครับเพราะว่าลงวงนอกหมดเลยฮะ
แพ้ต้องการแน่ๆเติมกลาง ขึ้นไปอย่าถอยไอ้เค
ครับ
ดูฮะ
อย่าถอยขึ้นไป
แต่วงกลางเนี่ย XD คือแทบไม่เห็นเลยนะ
ใครไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไป ไอ้เคใครไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไปตรงกลาง
ครับ
เนี่ยมันน้อยมากเนี่ยฮะโอ้โหแล้วจินจุ้งเก็บไป1ศพครับ
ไอ้ดีใหญ่ใหญ่
อุ้ย มีโมเมนชั่นไหมครับผม
อ้าวยังไงครับรีซอร์ XD ตอนนี้เงียบไปแล้วครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะต้องจัดการยังไง
นอนไฟอยู่ฮะ
อย่าพี่
นอนคิดอยู่นอนคิด
นอนสั่งฮะนอนคิดครับนอนคิด
นอนคิดอยู่ เอายังไงดีวะ ออกคิดออกละ ต้องกินยาครับอ้าว
ศพลึก
รีซอร์กินยามาแล้วยังไงครับแบบนี้ตีมาแล้ว headshot หนึ่งศพครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย XD มา
เก็บทีมลักกี้ไปได้ครับ
XD มา XD มา XD มา
สมัยผมเรียนประถมผม
กินยาก่อน
XD มา
ดูพี่ก่อนไปเรียนตลอดเลยครับ
นี้รีซอร์จะได้ double kill
พี่สร้างความทรงจำให้ผมเยอะมาก ผมเพิ่งจะกลับมาเจอพี่โดยบังเอิญ ขอบคุณนะครับ ลุงมะตูมจาก FC เจ้าขุนทอง
นะครับจินจุ้งตรงนี้ครับพยายาม reset เพื่อนอยู่กระโดดมาเหมือนปืนยิงให้หรือเปล่าตรงนี้ฮะจินจุ้งโดดขึ้นหินทุบแล้วฮะตรงนี้
การส่งกลางไฟการส่งกลางไฟตามมา
โดนยิงไม่ล้มมาตรงนี้ฮะ
การส่งกลางไฟโอเคมาไปหมด
โอ้โหแล้วท่าชุบ
การส่งกลางไฟต้องการส่งกลางไฟการส่ง
โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับสำหรับจินจุ้งครับ
ครับผม
นี่เลยครับเขาถึงได้เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นนักแข่งของทีมลัคกี้ครับสำหรับจินจุ้งสตาร์บอย
โอ้ต้องบอกว่าเสียงอย่างลั่นเลยฮะมันก็บอกว่า
แต่แวดแต่แวดคนดูก็บอกมาคนนี้แต่แวดแต่แวด
แต่แวดครับผม
เสียงดังแต่แวดครับ
โอ้ยมาอย่างเงี้ยครับผม
ปืนล่วงการส่งบ้านมัน
โอ้
โอเคโอเคโอเค
นี่ไมออโต้นี่นี่หว่าคนนี้
โอ้ไอเทววันบีครับวันนี้ฮะ
<laughs> เสียงคีย์บอร์ด
ยังไม่คีนยังไม่คีน
คีย์บอร์ดมาเลย
ครับผม
ยังไม่คีนยังไม่คีนการส่งบ้านมันการส่งบ้านมัน เพื่อเอาฟืนมา
ยังไงครับเทววันบี
เพื่อเอาฟืนขวามือเพื่อเอาฟืนขวามือเยอะ การส่ง การส่งการส่งบ้านมันการส่งบ้านมันเอาศพนี่ การส่งบ้านมันการส่งบ้านมันการส่งบ้านมัน การส่งบ้านมันการส่งบ้านมัน
โอ้โหก็คือ
ฟังเสียงบัฟ
การส่งบ้านมันเพื่อน
มีเมกะโฟนทั้งคู่เลยเนี่ย
ต้องบอกว่า ใช่ครับต้องบอกว่ายังไงนะ
ฟูจินี่ก็คอไฟเพื่อนตลอดเนี่ยฮะ
ครับผม
เนี่ยถึงบอกมันต้องมีอย่างนี้นะแต่ละทีมเนาะพี่โจเนาะ
ตัวคอไฟเหมือนกัน โอ้โหแล้วรถบอมดงดำดินนี่เห็นตรงนี้
เนี่ยครับคนไม่ตายไม่ครับเนี่ยเห็นไหมฮะ
ครับ
คือ
ครับผม
ถ้าเพื่อนได้ยินเสียงทีมอยู่อย่างเงี้ยก็อาจจะมีกำลังใจหน่อยนะถึงแม้ว่าจะ
ว่าว
น้อยกว่าก็ตามครับ
แต่สีดำก็ยังไม่หมดนะ
อ้าวแล้วยังไงเสียงฟูจิตอนนี้ดับไปแล้วครับ
เหมือนดับไปแล้วครับว่าว
โอ้น่าจะ ไม่รอดครับ เป็นคนคอไฟด้วยนะแต่ว่า ตายอย่างนี้ก็ ถ้าเพื่อนน่าจะรู้เลยแหละครับว่าไม่น่ารอดครับสำหรับทางด้านของ ฟูจิครับ เนี่ยจะสังเกตเลยนะพี่โกคือคนคอไฟของ LK เนี่ยเขาจะอยู่หลังไฟเลย
ถูกต้องครับผมเข้าใจครับเขาบอกว่าเขาพยายามไม่เพราะเขารู้ว่าอยู่ตรงไหนเสียงเขาถึงครับแต่เขาต้องไม่ตายฮะ
ว้าว
เสียดายวะ เสียดายตรงนี้ว่าตอนแรกมันจะได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยแต่โดนเขาไปกักศพแล้วไม่มีใครมองเห็นเลยนี่แหละและปืนมีปัญหาจริงวะปืนปัญหาที่ปืนจริงๆวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ยังไงเนี่ยปืนมันมีปัญหาจังวะ ทำไมปืนมันมีปัญหาจังวะ XD เนี่ย ดูดิ ไอ้เหี้ยเหมือนเดิม
เวลาเราไปมีตัว
ไฟได้เร็วกว่านะ
ใช่
เมื่อตบรอบแรกอะไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาเฮ้ยใครเรียกมึงไอ้เหี้ย ปืนจากปืนดิ
คนบางคนเรายังไม่รู้เลยเว้ยเชื่อว่ามีไอเนี้ยมีพาวอยู่กระลาดละ <laughs> ไอ้มีกระลาดอยู่พาวอ่ะ มันยังหวาอุ่นกันเรื่องรถอยู่เลยในวออ่ะไอ้เหี้ย กลัวอะไรไปชนะเอาอะไรไปไหวแล้วครับพี่ มันคือจริงๆจริงๆนะกรุ๊ปใหญ่อะไม่ควรเซตหน้าโฮมโปรไป คือควรที่จะแอบแล้วรอแบบรอครบจริงๆอะ
ถูกโฮมโปรมันเด่นไป
เซตหน้าโฮมโปรมันจ่งแจ้งไงเขาให้เรารีก็จริงไปเขาคิดว่าเราพร้อมแล้วเขาก็ชนเลยไป
แต่กูไฟมาแก๊งมึงนิ่มสุดละไอ้เหี้ยแก๊งเอ็กเสี่ยว
โอ้โห
กาไปฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆ
โอ้โหโอ้โห
มึงดูสิ่งที่มึงพยายามดิ
มึงฟังนะสูตรดาวที่มึงใส่กูตบมาหลายแก๊งแล้วเดี๋ยวพวกมึงกับแก๊งต่อไปไอ้ช่วยเอ็กดี
สกิวีดาสกิวีดาเชี่ยเชี่ย
สูตรดาวแก๊งไหนมันแข็งมากวะไอ้เหี้ยกูตบมาหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไฟอย่างโง่ไอ้เหี้ยอย่ามาแข่งเลยพวกมึงอะไฟโง่จัดอะ
มึงดูสิ่งที่มึงพยายามมาทั้ง
ไฟนิ่มจัดอะไอ้เหี้ย
เนี่ยแหละสิ่งที่มึงพยายาม
อย่ามาแข่งเลยพวกมึงอะไฟนิ่มจัดอะ
กูพยายามเลยวะซ้อมกูไม่ได้ซ้อมกูยังไม่ได้พยายามที่อะไรเลย
สุดยอด
ไอ้เมเจอร์มันอยู่ไหน
ไอเซนเราเซนเราเราตัวมาเราตัวมาโอเคเราตัวมาเซนเราได้
เอาตายแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยไม่ฟังไม่
เดี๋ยวส้มคนละศพ ส้มหน่อยเดี๋ยวส้มหน่อย
กากไอ้กากไอ้กากไอ้กากทำพี่อะไรเนี่ยพวกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ฟังไม่เสียไอ้ควายตะเกียบตายควาย เข้ามาได้ไงเนี่ย
กูไปกับลูกพี่กูด้วย
กระจอกไอ้ควาย
มาเล่นไฟ ดูพี่ชักนมกับชักว่าวอ่ะมาดิ โอ้ยเหี้ยในวอลแม่งยังว้าวุ่นกับเรื่องรถเรื่องหาเรื่องเหวอยู่เลยเดี๋ยวผมจักจะไปรับเพื่อนจักจะไฟ มันตัดสินใจไฟกันเลยอ่ะเมื่อกี้ไฟก็คือไฟวะในเมื่อแบบมันเลือกจะไฟกันแล้วอ่ะ เสียดายรออีกนิดนึงเนาะคนเราขาดไปตั้ง 4-5 คนอ่ะเมื่อกี้ เยอะนะปืนอีก
ตะกี้เขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม้อีกอะไรอีกอ่ะ
พี่ตะกี้เขาชื่ออะไรพี่เด่นไหมตะกี้ เสียงเขาเด่นอยู่นะ เขาชื่อพี่เด่น <laughs> ชื่อพี่เด่น <laughs> ไม่รู้อ่ะ
เออกูคงฟุกจริงๆแหละ <laughs> กูคงฟุกจริงๆแหละกูว่า เสียดายเหี้ยซ้อมมาทุกวันกูแพ้ได้ไงวันเนี้ย ซ้อมแต่เช้าตลอดเย็นทุกวันอะ
อย่าลืมกินไอติมด้วยนะ
ภาพมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับภาพมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วภาพมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
เกิน50แน่นอนสกอร์ล่าสุดเท่าไหร่วะ สกอร์ล่าสุดเท่าไหร่แล้ว
เหลือสอง
ยังไงเกิน50แน่นอนอ่ะเกิน60แน่ๆอ่ะไฟนะ
มา
ระวังเฮียอะไรอ่ะก็กูถามชื่อเขาชื่ออะไรก็เสียงเขาเด่นไงทำไมอ่ะ ไอ้เฮีย ปากเขายังแซะแก๊งอื่นได้อยู่เลย ทำไมอ่ะ เป็นเฮียอะไรอ่ะไอสัตว์กูนี่อ่ะมนุษย์แล้วไอ้เฮียอะไรก็เอากูไม่ลงแล้วกูไม่รู้สึกเจ็บสะทกสะท้านอะไรแล้ว กูผ่านมาหมดทุกสมรภูมิแล้ว กูกลายเป็นมนุษย์ของแท้แล้ว ไอ้เฮีย มึงเป็นเฮียอะไรมึงเป็นใครอะทำไมกูจะด่าไม่ได้กูด่ามาหมดทุกคนแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เฮียแล้วกูก็โดนด่ามาหมดทุกคนแล้วกูไม่เห็นจะต้องแคร์เลยไอ้สัตว์ เย็ดแม่มึงจะเอาด้วยคนไหมล่ะไอ้สัตว์
ไม่มึงกระจายขึ้นเขาได้ปะกระจายขึ้นเขา
มึงจะเอาด้วยคนไหมถ้ามึงไม่อยากให้มึงก็อยู่เงียบๆไป ไอ้เฮีย
ยังมี เหมือนพี่บ๊อบบี้นี่เขาจะไม่เล่นอุ้มนะครับใช้ประโยชน์
ครับ
เด่นอย่าอุ้มนะเด่น
ตัวเองให้สูงสุด
อย่าอุ้มนะเด่น
ถูกต้องครับผม
เห็นไหมนะคุณไทเดนก็ไม่ได้อุ้มนะครับ
เดี๋ยวขึ้นไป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 
จะรอ support อย่างเดียวนะตรงนี้
ครับผมถูกต้องครับอาจจะเป็น อา
ยิงทิ้งไว้หน่อยบอสยิงทิ้งไว้หน่อยเดี๋ยว
จจะเป็นสายนะ
ทำอย่างก็แหมพวกกูจะกลัวแล้วงั้นแหละไอ้เหี้ยมันยาอ่อน ห่วย เรื่องพวกเหี้ยนี่ยังไม่ถึงครึ่งที่เรื่องที่เคยผ่านๆกันมาเลยใช่ไหม น้อง โอ้จะมากระวนกระวายจะอกแตกตายไอ้เหี้ย หัวหดแล้วมั้ง
โอ้โหพี่บ๊อบบี้ครับเหินเดียวเอาให้ครับ
ไหนวะ ตัวมันอยู่ไหนบอส ข้างล่างเหรอ
แต่ต้องไม่ได้เลยสัตว์เป็นเหี้ยอะไรอะ
ไหนวะ
ไหนอะบอสอยู่ไหนเนี่ย
ปัญญาอ่อน มันเป็นเทวดามั้งไอ้เหี้ยเนี่ย
ฮะ
ชิบหาย คุยกูนึกว่าแหมเป็นเทพเพอร์ซิอุส มีคนนับถือ
ข้างบนเลยใช่ไหม
เย็ดแม่
เหม่ออยู่เลยอ่ะ
วันนี้ก็ฟังทางบ๊อบบี้นะครับอันนี้ไปก่อนนะครับผม
ครับ
ดูบอสชักโอ้โหเหมือนจะขึ้นเหินนี้ให้ได้นะครับผมบอสชักครับผมยังเลยอยู่ฮะก็เบา
ในเมื่อฟังไว้อย่างนึงนะครับในเมื่อคุณด่าคนอื่นได้แซะคนอื่นได้คุณก็ต้อง ทำใจยอมรับที่คนอื่นเขาจะแซะจะด่าคุณได้เช่นเดียวกันเข้าใจปะถ้าพี่ด่าใครได้เนี่ยพี่ก็ต้องคิดไปแล้วว่าคนอื่นเขาก็ด่าเราได้ติดเตียนเราได้เช่นเดียวกันแต่สิ่งที่เขาด่าเนี่ยมันต้องมีเรื่องจริงด้วยไม่ใช่ด่าไปเรื่อยถูกต้องปะ ถ้าไหนนาด่าเกินเลยไปมึงก็โดนฟ้องเหมือนเดิม จะไปยากเหี้ยอะไรล่ะ เย็ดแม่มึงด่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องอ่ะโดนไป3คนรอบก่อนครั้งนี้จะโดนเท่าไหร่ก็เรื่องของมึงถ้ามึงด่ากูมึงด่าอะไรที่มันไม่ผิดไม่ตรงความจริงมึงก็โดนแค่นั้นเอง อยากโดนเพิ่มครั้งละ50,000เสียเงินครั้งละ50,000ถ้าเงินเยอะก็เอาก็เชิญ เพราะเงินกูก็ไม่ได้เข้ากูอยู่แล้วมันก็เข้าทนายก็จบ ก็แค่นั้น น้องชาย แล้วก็ไม่รับคำขอโทษใดๆทั้งสิ้นก็แค่นั้น กูผ่านมาหมดแล้วน้องเอ้ย มีวิธีรับมือหมดแล้ว เย็ดแม่มึงด่าเลย ถ้าอะไรไม่เป็นความจริงมึงโดน